สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ เย็นๆของวันจันทร์นะคะทุกคน จะพาทุกคนมาเก็บผลไม้ในสวนนะคะ นี่ค่ะ กับน้องหมาของเรานะคะ น้องหมาบลู เน้นบลู มักนิดลูก มันเปรี้ยว เดี๋ยวห้อยไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะมีกับเขาอยู่3ต้นนะคะ 4ต้นค่ะ อยู่ข้างในอีก นู่นค่ะ แต่ต้นนี้คือเขาแดงก่อนใครเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ปีนี้ก็ไม่ได้บำรุงหรือไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรก็ปล่อยเขาเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บก่อนเพราะว่าเห็นสุกมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บก็คือข้างหน้านี่ก็คือนกเอาไปกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปกตินี่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลักษณะนี้ เหมือนกับทางนี้นะคะ พอเขาเริ่มแดงแล้วนกก็จะมาจิกนะคะ ก็คือได้มุ้งแล้วเดี๋ยวจะเอามุ้งมากางนะคะ นี่ค่ะ มุ้งแขวนไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บต้นนี้ก่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ดึงขั้วเขาออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไปเลย เก็บให้เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยมาก กินกับน้ำปลาใส่น้ำปลาร้านิดนึง ใส่พริกป่น โอ้ยแซ่บหลายค่ะ นี่ค่ะ เก็บกันก่อน ก่อนที่นกจะลืมดูกล้องว่าได้ถ่ายหรือเปล่านะคะ ค่ะ นี่ น่าเสียดายมากเลยค่ะนก คุณนกพิราบ คุณนกพิราบจัดเรียบเลยการนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนแบบดกมาก ถ้านกไม่กินนี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้ทุกกิ่งเลยนะคะ อุ้ย นี่นะคะ ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกยังไงนะคะทุกคนแต่ที่เบลเยียมเขาเรียกไอ้ โรดเบสกะค่ะ นี่ค่ะ มาเก็บกันต่อเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะเหลืออีกก้านหนึ่ง นี่ค่ะก้านนี้แบบดกมากๆเลยใช้ขาหนีบไว้นะคะทุกคนขาหนีบกิ่งไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะดีดคืน นี่ค่ะ นี่ อุ้ย ลืมดูกล้อง นี่ค่ะทุกคนดู ลูกแบบสดมากสีสด น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นหนึ่งก็จะได้เยอะอยู่นะคะทุกคนดูค่ะ นี่ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ